จะเสร็จแล้ว เราก็เร่งลมได้ เร่งแต่ก็ยังเป็นความเย็นอยู่นะ อ๋อ ตัวนี้ไม่ค่อยชอบให้เร่ง เขามีปฏิกิริยา เราก็ไล่แล้วค่ะ ไล่ดูตามขากดเหมือนกัน เอาข้อมือกด ไล่ดูตามขา ว่าตรงไหนยังไม่แห้ง เพราะว่าพอแห้งหมดแล้วก็ปล่อยแล้วไง เขาก็ไปวิ่งเล่นอะไรของเขาละ โดนกด
เอ้ย โอ้สนจัง
ต้องทำให้เขารู้ว่าการอาบน้ำเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติ เขาจะไปเสียตังค์ทำไมอ่ะ สองสามร้อย
เจ็ด สิบ
สองสามร้อยนี่คุณไม่ได้เสียแค่สองสามร้อยนะ ขอบอก บางทีนะ ได้เห็บกลับมา ได้หมัดกลับมา มันก็คุ้มไหมอ่ะ มันก็ไม่คุ้มหรอก นอนนอนอยู่ เอ๊ะ เพนอย่าเขย่าลูก นอนนอนอยู่ เอ๊ะ ทำไมเจ็บเจ็บ เห็บกัด
คันคันไม่ใช่นะ
หมัดกัด เออ คันคัน
ไอ้อ้วนเอ้ย ไอ้ที่เดินเราไป
จ่อไปได้เลยค่ะ เพราะมันเป็นลมเย็น ขนที่มันติดเนี่ยมันก็จะค่อยๆแตกตัว
ดี ดีดีดี
ตัวนี้อ้วนมากเลยอ่ะ ปัญหาที่ยากก็คือซอกเยอะ เนี่ยจะเสร็จละ
มองกล้องมองกล้อง เออ
เน่ แนะนำตัวยังหนูชื่ออะไร
แมวเมื่อกี้แมวหนีเมื่อกี้แมวหนี
อ่ะ เสร็จแล้ว
กดนะ
อ่ะ ก็ลูบให้เขารู้ว่า นี่เรารักเขานะ
เสร็จแล้วหันไปนะ
ยัง นี่เรารักเขานะ เราถึงได้ทำความสะอาดให้เขา จบ
โอเค